ขับดีไม่ขับดีดูนะครับ เข้าโค้งนะครับ โอ้โห มาเริ่มกันเลยสำหรับ Mighty X นะครับ เราเข้าโค้งกันแบบชิวเฉียดกันเลยนะครับ ขับดีจริงนะครับ Mighty X คันนี้นะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ทางด้านอำเภอ อะไรนะ แถวบุรีรัมย์ลำพยังอะไรเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวนะครับ ไปถึงบ้านลูกค้าก่อนนะครับ ตอนนี้เข้าโค้งโชว์นะครับ สเต็ปครับ ช่วงล่างดี แอร์ก็เย็นนะครับ เย็นนะครับ
เหมือนอยู่มวนมวน
ก็สาดโค้งมาเรียบร้อยนะครับตามถนนหนทางนะครับ
สวรรค์สวรรค์มวน
ก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยเป็น
อยากกินได้กินอยากอยู่ได้อยู่อยากเล่นได้เล่นอยู่พุ่นนึง
Toyota Mighty X คันนี้นะครับ สวยๆนะครับมอบให้แก่พี่ชายนะครับคันนี้จบเงินสดนะครับลูกค้า
พุ่นข่อยเมื่อยซั่น กินเหล้า ทอดแก้งกินแท็กซี่
ราคาหลักหมื่นนะครับ
อยากหยังกู
ส่วนเรื่องราคานะครับเราต่อรองกันได้ตอนนี้ลูกค้านะครับ
ไม่อยู่บ้านแม่ อีหลีแม่
ต่อรองกันจบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอารถมาส่งให้เรียบร้อยนะครับ
เงินก็ได้ซุมื้อ
แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ธนยศนะครับ มาถึงก่อนนะครับ กินน้ำอยู่ตอนนี้ แล้วก็ขอมอบปลาร้าให้นะครับทำได้ อ่ะสวัสดีนะครับ มาสวัสดี พี่ นะครับ ลูกค้ากันก่อนนะครับสวัสดีนะครับวันนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมก็มามอบปลาร้านะครับโอ้ยไม่ใช่ครับ มอบรถครับ อันนี้ปลาร้าของแถม
ครับผม
นะครับ ที่ว่าหาซื้อว่าอะไรอีกแล้ว7 มื้อไม่ได้กิน อันนี้มอบให้นะครับอันนี้จาก
เราให้นะครับ
ใจปลาร้าเฮานี่ล่ะถ้าพูดว่ามันแซ่บก็จังบอกต่อ
ครับผม
คันบ่แซ่บก็ค่อยบอกบ่ต้องบอกครับ
นะฮะ
เพราะว่ามาส่ง ไอ้ ติดไอ้เดี๋ยวเบิ้งอันนี้นี่จักมือก็
เบิ่งเมื่อคืนนี่ตี 5ครับ
เบิ้งมือขึ้นตีหาโทรเลยเพราะว่า
ครับ ยัดเข้าก่อนครับ
<laughs> พี่เขากลัวนะครับว่ากลัวเอาก่อนราคา 85,000ไม่มีอีกแล้ว แต่พี่เขาก็ต่อรองนิดหน่อยนะครับ เราก็มาส่งนะครับ เอ้ยน้องไหมล่ะ ผมเป็นพี่นะครับ
วันนี้เราไปส่ง2 คัน คันนี้คันแรก
วันนี้เดี๋ยวผมจะไปส่งที่ เอาเลยสิไปส่งไอ้ยังก็
น้องแวงแห่โพนทอง
คนห้องรถตู้
นะครับอีกคันหนึ่ง
คันหนึ่ง ก็เลยรีบเลยจักหน่อย
ครับ
ครับ
ว่าเป็นอย่างหรอกเนาะ
ครับครับ
มือหนาจังสิเนี่ยมากินก้อยสีน้ำ
ครับครับ
ข้ามาส่งไม่ตีอีกคันหนึ่ง
ครับครับ
อีกคันหนึ่งเดี๋ยวมาอีกคันหนึ่งเดี๋ยวมานะครับคันนี้นะครับ ก็ส่งไปที่เรียบร้อยนะครับ เป็น Mighty X พันนะครับ ชุดโอนอะไรมอบให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับก็
เดี๋ยวไปโอนเอามีอะไรก็ค่อยโทรหา
ครับผม
ปรึกษาการโอนได้
นะครับเดี๋ยวพี่วัดขอภาพนิ่งกันหน่อยนะครับ หน้ารถถ่ายรูป
อ๋อ
มอบตังค์กันหน่อย
เอาตังค์ใส่กระเป๋าแล้วเนาะ
รถไปยังครับ
เดี๋ยว
หนึ่งนะครับ
เอา มามอบแล้วเป็นหลักฐาน
หนึ่งสอง
คอยส่งไลน์ให้อายแล้วน้ำแน่
โอเค
อายว่าอายเราใจแล้ว
ครับเดี๋ยวเราส่งท้ายนะครับ เดี๋ยวเรากันไปกันต่อเลยครับที่อำเภอโพนทองนะครับ
หลักฐานการซื้อขายเนาะแม่นบ่ล่ะว่าข่อยใจหมดแล้ว
ผมขออนุญาตกับพี่ธนยศนะครับ ไปต่อที่อำเภอโพนทองเลยนะครับ
ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคแล้วใช่ไหมก็สวัสดีนะครับ ผู้ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ วันนี้คันที่ 2 นะครับค่ำแล้วก็ขอบคุณคุณตามากนะครับสำหรับ Toyota Commuter คันนี้นะครับ เป็น Commuter 2.5 VP เต็ม Air Microbus ประตูดูดออโต้ วันนี้มาส่งที่ บ้านน้องไว้แฮ น้องไว้แฮนะครับ เป็นคันที่ 2 อำเภอโพนทอง เมื่อเช้านี่ผมไป บุรีรัมย์ครับก็เลยมาค่ำหน่อยเอาคันนี้คันหนึ่งไปส่งมัน ตาติดตามเพจมานานยัง
นานแล้วครับ
ขยับมาหาตาหน่อยก็ได้ให้ตาให้เห็นชัดหน่อย นานแล้ว
ครับนานแล้ว
เป็นไงกับพี่ธนยศ
หลายคันแล้ว <laughs> ไม่ทันตามไม่ทัน
หลายคันไม่ทัน ไม่ทัน นะครับ
พอดีคันนี้ทัน
คันนี้ทันเพราะว่าผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ
เออ
อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถนะเดี๋ยวให้วันนี้ตากล้องนะครับมือกล้องจำเป็นวันนี้เป็นหลานชายของตาหลานชายของตานะครับจับกล้องให้ขอบคุณมากๆนะพี่ขอบคุณมากๆนะครับที่แทนได้มาดูให้ลูกค้าดูภายในหน่อยเนี่ยนะครับเป็น
ครับ
VIP เต็มนะให้ตากล้องเข้าไปดูเลยก็ แบบนี้เลยนะครับทุกอย่างนะครับแอร์ไมโครบัสเครื่องเสียงแล้วก็ดูข้างบนนะครับเป็นทีวีก็จะสไลด์ลงได้ตัวนี้ เนี่ยนะครับคันนี้พร้อมนะครับก็ตามไปดูรถนะครับก็เป็นไงบ้าง อ่ะตาอยากให้ฝาก
วันพฤหัสจะล่องสุพรรณ
ไปสุพรรณนะครับ
<laughs> ล่องสุพรรณ
คุณตาจะไปสุพรรณคันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณคุณตามากอีกหนึ่งครั้งนะคร
ครับ
บัขอบคุณมากขอให้ตาเจริญเจริญนะครั
ท่านก็ให้โชคหมานต่อไปขายดีๆครับ
บ ครั บ นะครับก่อนจากกันไปนะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ตัวแทนของพี่ธนยศนะครับวันนี้พี่ธนยศไม่ได้มาติดรับลูกสาวนะครับก็ที่โรงเรียนเลิกพอดีนะครับผมก็วันนี้ลูกค้าก็มาที่ร้านเยอะด้วย 4-5 คนมาดูรถวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ด้วยนะครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้2คันและค่ำมืดแล้วครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ